สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ The Making of Harry Potter ที่ Japan นะคะ ที่ Tokyo ก็คือแบบตื่นเต้นมากอะทุกคนที่ได้มานะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาในสถานที่แบบนี้นะคะ เธอเราฉันเป็นคนที่ชอบดูแฮร์รี่มากดูแล้วดูอีกวนแล้ววนอีกอะแบบเป็นแฟนคลับอะทุกคน นี่ก็บรรยากาศช่วงแรกๆนะคะ
น้องเกด
นี่เปิดประตูเข้าไป เธอแบบฉันคิดว่าฉันแบบเป็นนักเรียนอ่ะ Oh my gosh เนี่ยอะเธอก็ดูดิ ทำได้อลังการมากแล้วสวยมากทุกคนแบบ
โอ้ my god
ตื่นตาตื่นใจมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะที่นักเรียนนั่งกันนะคะ ในภาพยนตร์ในซีรีส์นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร โอเค
อุ้ยศาสตราจารย์ชื่ออะไร
อ่ะก็ดูเอาละกัน สวยมากแล้วแบบตื่นเต้นทุกฉากอะทุกคน
เออ อะไรวะ เออลืม
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็
เออดับเบิลดอ
ด้านหน้าก็จะเป็นศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นะคะ ยืนอยู่แล้วก็จะมีศาสตราจารย์สเนปนะคะ ขวามือ เราก็จะมีศาสศาสตราจารย์เยอะแยะมากมายเลยจำชื่อไม่ได้ อ่ะ เห็นบอกว่าเป็นแฟนคลับแต่ทำไมจำชื่อไม่ได้ เธอฉันเป็นคนความจำไม่ค่อยดี อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านในนะคะ ค่อยๆเข้ามา เธอมันเลิศมากแล้วบันไดอ่ะ ดูดิ ดูดิ เออเนี่ยข้างบนดูดิ บันไดมันแบบเลื่อนเองเหมือนในหนังเลยทุกคน คือเลิศมากอ่ะ แล้วเดี๋ยวที่ฉันชอบอีกอย่างหนึ่งทุกคนเดี๋ยวดูมันจะมีเซอร์ไพรส์ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกรอบรูปขยับได้เหมือนเหมือนในหนังเลยใช่ป่ะ อ่ะเธอเดี๋ยวดูนะ ฉันตื่นเต้นมากเลยหนึ่งสองสามไป เธอเราฉันอยู่ข้างในกรอบรูป Oh my god สวยมาก ฉันแบบเหมือนแบบหลุดไปในโรงเรียนฮอกวอตส์เลยอะเธอ ยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวมีอีก อ่ะ มาทางขวา นี่ไง ฉันอยู่ในกรอบรูป Oh my god คือมันแบบสถานที่คือแบบเขาทำดีมากดูบันได มันเลิศอะทุกคน ฉันอยู่ในนั้นนานที่สุดของเพื่อนทุกคน เพราะว่าฉันแบบตื่นตาตื่นใจ อันนี้ก็จะเป็นห้อง อ่ะไปละจำไม่ได้ละ อันนี้ก็จะเป็นอ่างที่อ่าเราเอาความจำลงอ่างอะไรเงี้ย แล้วก็จะแบบ เออ จะเห็นภาพอะไรประมาณนี้ อ่ะ คือทุกทุกอย่างมันทำดีมากอ่ะทุกคน ถ้าใครแบบว่าไป Tokyo ใช่ปะอยากให้ลองไปที่นี่ดู ถ้าใครเป็นสาวก Harry Potter นะ เห็นไหม เออ กระจงกระจกนี่ฉันเอง อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ เก็บความจำนะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ถ้าอะไรที่ผิดพลาดไปอย่า อย่าว่ากันนะ เพราะบางทีแบบฉันแก่แล้วอะเธอ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกที่ศาสตราจารย์เลี้ยงไว้นะทุกคน คือมันเลิศมากแบบเขาทำอลังการมากอะ นี่ฉันพูดได้เรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าฉันชอบแฮร์รี่มาก อันนี้ก็จะเป็นห้องปรุงยาทุกคน คือแบบเขาเขาให้เราสามารถแบบเข้าไปคนอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นไหมดูดิ มันมันเก๋มากอะ อ่ะดู และอันนี้ก็จะเป็นกระจกในหนังไงทุกคน อ่าอ่าหนึ่งสองสามแชร์อ่าหนึ่งสองสามแชร์ มันมันดีอ่ะ มันเลิศมากอ่ะทุกคนอยากจะบอก อันนี้ก็เป็นแบบช่วงทางออกแล้ว อันนี้กำลังเดินออกแล้วทุกคน ทางออกก็จะมี นี่ เขาเออ คนนี้ใครนะลืมละเนี่ย สมองความจำสั้น อุ้ยลืมชื่ออ่ะ Oh my god sorry เมื่อกี้ นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านนอก แฮกริด เออ ชื่อแฮกริด เมื่อกี้แฮกริด Oh my god ได้จำได้ละ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแฮกริดนะคะ โอเค แล้วเราก็เดินมาตรงสถานีรถไฟนะคะทุกคน เออ เลิศ เนี่ยดูดิ สวยมาก คือถ้าไปวันที่ อันนี้จะเป็นดอกตรอกไดอากอนนะคะ ถ้าถ้าไปวันธรรมดาหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าคนจะเยอะไหมช่วงช่วงนั้นที่ไปนะ อันนี้ก็จะเป็นตรอก แล้วตรอกไดอากอนเขาทำดีมากทุกคน คือแบบจึ้งอะ เดินไม่เบื่อ ดูไม่เบื่อเลยอะ นี่ก็จะเป็นร้าน เอ่อ นกฮูกนะทุกคน แล้วเดี๋ยวก็จะมีร้านไม้กายสิทธิ์ เออ คือแบบ I love เลยอะ นี่ก็จะเป็นร้านของเล่น เนี่ย ก็จะเป็นร้านลูกอมร้านของเล่นบาร์บาร์บาร์อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูแผนที่ นี่ ในหนังเป๊ะเลยทุกคน อ่ะ จบแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของปราสาทนะคะ ในโรงเรียนฮอกวอตส์นะคะทุกคน Oh my god คือแบบสวยมาก อันอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะโมเดลเหรอ เออ เป็นโมเดลทุกคน แต่โมเดลก็คือใหญ่มากๆ แบบกอไก่ล้านตัว เออ ดูสิ เขาทำ detail แบบดีทุกอย่างเลย แล้วแบบ ฉันชอบมากเลย ถ้า ถ้าฉันได้กลับไปญี่ปุ่นอีก ฉันก็จะไปอีก ใครยังไม่เคยไปแนะนำไปนะคะ บาย